คลิปชาวเขมรใส่ชุดไทย ตอนนี้ไประบาดใน Douyin จีนเยอะมาก เขมรยังเคลมไม่หยุดจริงๆ พยายามเอาชุดไทยเป็นของตนเองให้ได้ ชุดไทยและการแต่งกายแบบไทย มันสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ เป็นวิธีการของชาวเขมรบางกลุ่ม เพื่อหวังโปรโมทประเทศตนเองให้คนรู้จักมากขึ้น เพื่อดึงดูดเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวจีน การใช้ชุดไทยโดยชาวเขมรในโซเชียลมีเดียในช่วงเวลานี้ คลิปวิดีโอของชาวเขมรที่สวมใส่ชุดไทย เริ่มปรากฏอยู่ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียจีน Douyin อย่างแพร่หลาย โดยพบว่ามีการพยายามโปรโมทชุดไทย ให้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเขมร ซึ่งก่อให้เกิดการเข้าใจผิดในหมู่ผู้ใช้ชาวจีนบางกลุ่ม ที่อาจเข้าใจว่าชุดไทย เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเขมร การใช้ชุดไทยในลักษณะนี้ เป็นความพยายามของชาวเขมรบางกลุ่ม ที่ต้องการดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนมายังประเทศของตน โดยพวกเขาหวังว่าการโปรโมทเช่นนี้ จะช่วยสร้างความรู้จักและความสนใจในประเทศกัมพูชามากขึ้น แม้จะใช้วิธีการที่ดูเหมือนว่าจะเคลมวัฒนธรรมไทยเป็นของตนเอง ด้วยการใช้ชุดไทยในคลิปวิดีโอและภาพถ่ายต่างๆ ที่เผยแพร่ใน Douyin จึงมีผลทำให้ชาวจีนบางคนเริ่มเข้าใจผิด คิดว่าชุดไทยที่ชาวเขมรสวมใส่นั้นเป็นชุดเขมร ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดที่อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และการท่องเที่ยวของไทยได้ แม้ว่าโพสต์ต่างๆเกี่ยวกับชุดไทย ที่ชาวเขมรสวมใส่ จะถูกนำไปลงใน Douyin เป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังไม่ได้รับความนิยมจากชาวเน็ตจีนมากนัก แต่การเคลื่อนไหวนี้ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เนื่องจากอาจมีผลต่อการรับรู้ และการเชื่อมโยงวัฒนธรรมไทย ในสายตาของชาวต่างชาติ ครับมาฟังมุมมองชาวเน็ตจีนกันดูครับ ว่าพวกเขามีมุมมองอย่างไรกันบ้าง ที่เกี่ยวกับเขมรใน Douyin พวกเขามีความคิดเห็นแบบที่เคยมองพวกเราไหม มีคอมเมนต์ในโพสต์ของคลิปชาวเขมร ที่ใส่ชุดไทยในแต่ละคลิปมีไม่มากนัก เลยรวบรวมมาจากหลายๆโพสต์ใน Douyin มาอ่านให้ฟังได้นิดหน่อยนำมาอ่านให้ฟังมีทั้งด้านบวกด้านลบ มีครบทุกมุมมองเช่นเคยครับ มุมมองชาวเน็ตจีนท่านแรกครับ
ขอบคุณกัมพูชาที่รักชุดประจำชาติไทยมาก ใส่ชุดไทยชุดประจำชาติไทย เพื่อส่งเสริมประเทศกัมพูชา จากประเทศไทย
มุมมองท่านต่อมาครับ
ทำไมกัมพูชาถึงร้องเพลงและใส่เสื้อผ้าเหมือนไทย จากฝูเจี้ยน
มุมมองท่านต่อไปครับ
เสื้อผ้าพวกเขาดูเหมือนเสื้อผ้าในเมืองไทย จากเซี่ยงไฮ้
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
พวกเขาเรียนรู้มาจากประเทศไทย จากหูเป่ย
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
พวกเขาทั้งหมดเป็นคนจีน และการแต่งงานเป็นไปตามประเพณีกัมพูชา จากฝรั่งเศส
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
คนที่มีฐานะดีในกัมพูชาพวกเขาทั้งหมดดูเหมือนจะเป็นคนจีน จากเทียนจิน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ความรู้สึกนี้ดีมาก เต็มไปด้วยขนบธรรมเนียมที่แปลกใหม่ คล้ายกับประเทศไทย จากซานตง
มุมมองท่านต่อไปครับ
พิธีที่ประณีตและซับซ้อน งานแต่งงานของลูกหลานคนรวย และงานแต่งงานของคนทั่วไปแตกต่างกัน จากเทียนจิน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
การแต่งชุดเสื้อผ้าของพวกเขาหรูหรามาก จากหูหนาน
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
เกือบจะเหมือนประเทศไทยทุกประการ จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ชุดสีทองของพวกเขาดูหรูหรา จากเจียงซี
มุมมองท่านต่อมาครับ
การผสมผสานที่ดูหรูหรามากจริงๆ จากสหรัฐอเมริกา
มุมมองท่านต่อไปครับ
กัมพูชาโปรดส่งเสริมประเทศอย่างมีศักดิ์ศรี เลิกใช้อัตลักษณ์ชาติอื่นโปรโมทประเทศ เสื้อผ้าไทยก็คือชุดไทย สัมปอร์ตเสื้อผ้าประจำชาติของคุณอยู่ที่ไหน ชุดประจำชาติไทยเฉพาะวัฒนธรรมไทย จากประเทศไทย
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ชุดแต่งงานชุดพวกนี้สวยมาก จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ชุดแบบนี้ในประเทศไทยก็สวยงามมากเช่นกัน จากเจ้อเจียง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ฉันชอบเสื้อผ้าของพวกเขามาก จากเหอหนาน
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันเพิ่งเจอกลโกงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และฉันก็ยังกังวลและหวาดกลัวอยู่ จากกวางตุ้ง
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันเคยไปกัมพูชากับภรรยาเพื่อไปหาแม่ของเรา แม่ของเราเธอถูกลักพาตัวโดยกลุ่มค้ามนุษย์ชาวกัมพูชา และตอนนั้นหายตัวไปเป็นเวลานานหนึ่งเดือน จากเจ้อเจียง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
สถานที่นั้นยากจนและไม่มีเงิน จะมีอาหารให้กินไม่จะอดตายไหม จากเซี่ยงไฮ้
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
สาวๆกัมพูชาสวยมากพวกเขามีเชื้อชาติผสมฝรั่งเศส จากเหอเป
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
นี่คือชุดไทยที่มีให้เช่าในประเทศไทย จีนและกัมพูชาอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นชุดประจำชาติกัมพูชา จากประเทศไทย
มุมมองท่านต่อมาครับ
นี่คือชุดเขมรในประเทศกัมพูชา จากอันหุย
มุมมองท่านต่อไปครับ
ฉันอยากออกไปทำงานในประเทศกัมพูชาบ้าง ต้องเตรียมการอะไรบ้าง จากไหหนาน
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ไปกัมพูชาระวังโดนตัดเอว จากกวางตุ้ง
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ในประเทศจีนยังไม่ค่อยได้สัมผัสกับเสื้อผ้าแบบดั้งเดิมมากนัก คนจีนเหล่านี้คิดอย่างไร เมื่อไปสัมผัสเสื้อผ้าของประเทศอื่น แน่นอนว่าทุกอย่างในต่างประเทศ มีรสชาตินิยมแบบดั้งเดิมที่แปลกใหม่ จากกวางตุ้ง
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ให้ตายเถอะ ฉันไม่กล้าไปที่กัมพูชากลัวโดนจับเรียกค่าไถ่ จากเหอเป
มุมมองท่านต่อมาครับ
ฉันอยากไปสัมผัสเสื้อผ้าแบบดั้งเดิมของพวกเขาจริงๆ จากกวางสี
มุมมองท่านต่อไปครับ
ชุดจีนโบราณของเรามีให้เลือกเล่นมากมายเช่นกัน จากอันหุย
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
เสน่ห์ของวัฒนธรรมประจำชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีมากมายน่าค้นหาฉันชอบมันจริงๆ จากมณฑลเจียงซู
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ชุดแบบนี้มีจำหน่ายในยูนนานด้วย แล้วทำไมต้องเดินทางไปที่กัมพูชาล่ะ จากมาเลเซีย
ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ
ชุดเหล่านี้เป็นของวัฒนธรรมเขมรมันสวยงามมาก จากซานตง
คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ
ฉันยังไม่กล้าไปที่นั้น จากญี่ปุ่น
คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ
ช่างเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แต่ของเรามีสวยกว่านี้มาก จากกวางสี
ความคิดเห็นท่านสุดท้ายครับ
ไม่ควรไปกัมพูชาจะดีกว่า เมื่อคุณไปที่นั้นคุณจะไม่สามารถกลับมาได้ จากเจ้อเจียง